สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็ อืม ไม่ไม่จบสักทีสำหรับการสอบ final ชิ้นปีที่หนึ่ง จะขึ้นปีสองแล้วเนาะ จะแก่แล้ว จะเป็นพี่คนแล้ว ยังไงอ๋อ มาท่านอยากเฒ่าอยู่ อนาถมากสำหรับวันนี้ แบบ
เกิดเป็นปลาก็ดีนะพี่พุทธ
<laughs>
ดูสิ
เจอกันปีสองนะ
หน้าตาเหมือนเหมือนกันหมด
ปีสองก็เรียนหนักกว่าเดิมปีหนึ่งว่าสบายแล้วโอ้ไม่ใช่ปีหนึ่งว่าหนักแล้ว
ไม่ต้องมาห่วงว่า ตัวไหนจะสวยกว่า
ปีสองก็ต้องหนักกว่าอีก
ขี้เหร่กว่า
เบิ่งจากตอนนี้แบบ
จะอ้วนกว่าจะผอมกว่า
โอ้ พี่ติดคัก จะได้เกรดหยังจะติดองค์ติดเอฟ
พอมันเหมือนเหมือนกันนะพี่
บ่
ทุกตัวก็มีสิทธิ์ถูกรักเท่าๆกัน
ก็ แบบใดก็ อย่าติดเถอะเนาะ บ่อยากเรียนหนักเนาะ บ่อยากเรียนนำน้องแหม ถ้าจะไปเรียนก็คือสิบอกว่า พี่ดรอปไปนะคะน้อง พี่ไม่ได้ติด เอฟ <laughs> ไปตัวเฟจีปีหน้าเนาะ
เขาบอกว่า ใครที่ได้เห็นหน้าผี
แล้วก็ฝากเรื่องนึงเนาะ ถ้าเขาเบิ่งอยู่เนาะ
จะต้องถูก
กูสิบ่บอกมึงดอกว่า เป็นหยังคือมีความรู้สึกแบบนี้ กูอยากให้มึงเรียนรู้เอง แล้วถามเจ้าของว่าหมู่สูเฮ็ดหยังลงไป โอเคล่ะ จุ๊บ รักแอลดีทุกคนนะ ยูบ่แม่น ยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกคนนะ จุ๊บ